สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจะไป
เพื่อนๆครับ พ่อเอและพี่ตังครับวันนี้เรา กำลังจะไป
ทะเล
ไปไหนกันนะครับ
ทะเล
ไปทะเลครับ มีพ่อเอ เอส ดับเบิลยู Studio แล้วก็ พี่ตังน้องนับตัง Channel ครับ
นี่ ทำบุญ
แล้วก็แม่กรครับแม่กร เค ที บี ครับ
ที่ที่
วันนี้เราจะไปที่หัวหินกันนะครับ ตอนนี้กำลัง ออกเดินทางเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
สามสิบห้านาทีวินาที
ครับผมแล้ว
เฮ้ย เกิดมาแล้วค่ะ
ติดตามกัน
ข้ายังเห็นเลยตาเฮด
นะฮะ ก็ติดตามบรรยากาศกัน ระหว่างทางครับ
เอ้พี่หงใบนี้แหละคันนี้แหละ
ใช่ไปก็ วิ่งกาญจนามาตอนนี้เราก็ เข้าสู่ถนนพระรามสองนะครับ ข้างหน้าก็คือโครงการก่อสร้างด่วนพระรามสองนะครับ วางบีม เรียบร้อยครับ โครงสร้างก็คืบหน้าครับ วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนครับ สองพันยี่สิบเอ็ดครับ การจราจรไม่ติดเท่าไหร่ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ หัวหินครับ
ผู้ชาย
เราก็มา แวะ ซื้อกาแฟที่ปตทขาออกนะ แถวสมุทรสาครนะครับ ตังกำลังแวะกินหมูปิ้งนะครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับ แต่นี้หิวมากหมดไปหนึ่งไม้แล้ว ใช่ไหม อร่อยไหมครับ
นี่เหรอ
อร่อยมากครับ
อยากกินน้ำสตรอเบอรี่อ่ะ
ข้าวเหนียวนี่ไงกินเลยไหมล่ะ เดี๋ยวหลอดให้ลูกเอาหลอดให้
เสบียงเรามี
อืมอืมมันเปิดไปแล้วแก
ข้าวเหนียวมาด้วยครับ
นี่ครับเสบียง
กระบุงกระเบียงอะไรเพราะมันเป็นไม่ได้เจ๊ไปนอนครับ
นี่เดี๋ยวแม่ทำให้
ทำไมมันบอกข้างในอ่ะ ทำไมมันต้องทับด้วยไม่มีแค่นั่งลอย
เดี๋ยวหกไปนู่นหกไปนู่นระวังหกนะครับ
ก็มีข้างในลอย
<laughs> ทำหน้าทำตา
เอามานี่นั่งตรงนี้ก็ได้ ไปขยับ ให้อันนี้มันบังงอ นี่
อ่ะ
นั่งแล้ว
สตรอเบอรี่ครับ ยิ้มหน่อยครับ ไหมครับ ข้าวเหนียวครับ โอ้สวยด้วย
นิโม่นะครับ นี่คือทางเข้าครับทางเดินครับ นำเที่ยวโดยนับตังครับ ตรงนี้ทางเข้าครับ เดอะฟิลล์แอนนิมอล
ถ่ายรูปก่อนไหม พ่อถ่ายหน่อยสิ
ไป อ๋อทางนี้ครับ
ผู้ใหญ่คนละแปดสิบบาท
ตัวใหญ่คนละแปดสิบบาท
สองคนหนึ่งร้อยหกสิบค่ะซื้ออาหารให้สัตว์ได้นะคะ อาหารตะกร้าละหนึ่งร้อยค่ะ ถ้าเป็นอย่างอย่างยี่สิบบาท
อืม
หนึ่งร้อย
อืม
ร้อยหกสิบไม่ใช่เหรอ อันนั้นร้อยเจ็ดสิบ
เอาโอเค
นมอะไร
กล่าวว่าเอานี้ด้วย
อ๋อ จะเอาสิอ่ะ
อืม
อาหารเท่าไหร่ล่ะ
ขาดละหนึ่งร้อย
อ๋อ
ใช่
ตังเอาอะไร อันนี้ดีไหม
อืม
ให้อาหารอะไร
ได้
ตัวตลกครับพ่อ
เจี๊ยบไหม กล้วยแครอทนมอ่ะ ถือ ถือไป
เอาอาหารด้วยนะครับ
ถ้าเป็นกล้วยจะให้เต่านะคะ แล้วก็กวางดาว
เอากล้วยให้เต่า แล้วก็กวาง
เรียบร้อยนะคะ
จ้ะ เราจะเดินทางไหนต่ออันไหนนั่ง
ดูสิครับ
ไปทางไหน
ทางนี้นะตังนี่นกแก้วนี่ ไปพี่หงอยู่ไหนเนี่ย
ไป
อ๋อ
ไป
โหนี่เข้ามาครับเจอ
แกะ
แกะ
แกะกับนกครับ
แกะกับนก
ไป
นกใช่ไหมนะตัง
ได้นกนี่ด้วยแล้วก็นกนู้นด้วย
โอเค
ไป
ไป
แม่ช่วยถือหน่อยได้ไหม
เอ้ามันมีตะกร้าหิ้วให้ตรงนี้ครับดึงขึ้นมาหิ้วแบบนี้มันไม่ได้ถือลำบากเลย
อ่ะ
โอเคน้าตังเอาแหวนมาทำไมอ่ะใส่กระเป๋าไว้เลย
ถือไป
ใช่ถือ
ไปเร็วเร็วเร็วมาทางนี้ครับทางนี้ครับนกครับ นก
ก็ควรจะถือเองแหละให้แม่ถือ
ไหนพี่หง
มาไป ไป
นั่นไงกระต่ายลูก
อืม อ๋อนี่กระต่าย นี่ครับเพื่อนๆครับเจอนี่ครับ นี่ครับ เดอะฟิลล์แอนนิมอล นะครับ ท่าสองยางครับ อืม
ก็ถ่ายรูปหน่อยแล้วถ่ายรูปหน่อย
มายื่น มาตังยื่นให้มาเร็วเนี่ยเห็นไหมกำลังรออยู่
ได้มันกินได้เนี่ย
อืม
ว้าว
โอ้ ครับเต่ากำลังจะกินกล้วยนะครับ
เตาเตา เตา เตาเฮ้ย
โอ้โห
ระวังนะลูก
เวลามันงับมือนะทิ้งลงไปเลย
ทิ้งเลยลูก
อืม
กินไหมอ่ะ
กิน
มันไม่กินนะ
เห็นไหมตอนนั้นจะกินแล้ว
อืม
เต่าครับ ใหญ่เหรอ
เต่าใหญ่นู่นนู่นทางนู้นไปทางนู้นเลย ไปทางนู้นไปทางนู้น อีกบ่อหนึ่งตรงนู้น
โอ้ โห
ไปไปไปนี่ลูกมัน
นู่นยังไปไม่ได้เหรอพ่อนู่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เอาให้เดินไปทางนู้นนู่น ไป
นี่มานี่
ไปทางนู้นทางนู้นเห็นไหมหลังเต่าตัวเบอเริ่มเลย ยังกระยักเลย ไปนะตังไปดู
เต่า เต่ามันมีที่คาดดีเดนแดนนะ
เออ โอ้ยนับตังดู
หมดแล้วเออ นี่เอาเปลือกให้มันก็ได้นี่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 มานี่
อันนี้คอย
ทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ
โอ้ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
นับตังดู ดูดูดู
เมียแคทเหรอ
ใหญ่ไหมนับตังดู
ลูกระวังนะครับ
ใช่ตัวจริงว่ะเราพอละถึงถึงตรงนี้แหละ
ระวังอย่าไปนู่นนะระวังมันมันมีขี้โคลน เอาแค่ตรงนี้พอ
นับตังยืนตรงนี้หน่อยเร็ว
ตังยืนตรงเต่าใหญ่
เออยืนตรงยาวใหญ่แล้วพ่อถ่ายภาพให้ใหญ่มากเลย
เมียแคทเหมือนแมวเลยเนาะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะมันงับนะ
เหมือนอีเห็นเหมือนแมวเนาะ
แลคคูนแลคคูน ตัวนี้คือแลคคูนนะครับ แลคคูน
ไหนแรคคูน
ที่ตัวนี้ตัวนี้มองมองหน้าครับเพื่อนๆครับตัวนี้มองหน้าครับ
เมียแคท เฮ้ยระวังดินพ่อระวังดิน
อืม
ที่ดินอ่ะที่โคลนอ่ะ
โอ้เตรียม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 มา
พ่อดูตรงนั้นมันใหญ่มากเลย
ใช่ งับนิ้วนี่ขาดเลยนะเนี่ยทำ
นับกล้องพ่อ
งับนิ้วอะขาดเลยนะเฮ้ย
ทำไมไม่งับกล้อง
เฮ้ยดูฟันหน้าดิ ดูฟันหน้ามันสามซี่อะ พร้อมงับนิ้วเลยอะ
ครับจับกระดองหน่อย
โอ้ยเออมันหรอตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
อ๋อมันกินหญ้าน่ะ
เออนั่นแหละยัดลงไปเดี๋ยวมันก็ดูด นั่นแหละเออเดี๋ยวมันก็ดูดเดี๋ยวมันก็ดูด ไหนดูดไหมดูดไหมนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห โอ้ยหมดเลย น้ำใส่แล้วน้ำใส่
เห็นดูดเลยนะครับ อืม เขาจะดูดเลยนะครับ อืมมามาดูสิครับ ดูสิครับ ดูเลยครับ ดูเลยครับ นะครับลดลงเรื่อยๆครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ดูดครับ ดูดดูดโอ้ดูดแรงมาก อือหือ ดูดแรงมาก โอเคหมดแล้วครับ